มาดู King of SUV ค่ะ คันนี้เป็น CRV เครื่อง 2.4 นะคะ ได้เป็นรุ่น ES นะคะ รถเนี่ยปี 2021 กับราคา 879,000 บาท เดี๋ยววันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ คลิปนี้วาจะพาไปดูกัน CRV คันนี้นะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาที่ตรวจเกรดแล้วเกรด A เลยค่ะพี่ๆ โครงสร้างเนี่ยชัดเจนนะคะ สวยงามมาก คันนี้นะคะ ได้ขับเคลื่อน 4 ล้อหรือ 4WD นะคะ มีประวัติเข้าศูนย์เช็คระยะตรงตามรอบด้วยนะคะ เดี๋ยวเอามีการเก็บงานให้ก่อนที่จะส่งมอบนะคะ ครอบด้วยยางของ Dunlop นะคะพี่ๆ 265/60 R18 นะคะ สัปดาห์ 25 ปี 2024 ค่ะ รถสวยไมล์น้อยนะคะ ท้ายเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้าด้วยค่ะ แถวหลังนะคะ ด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายแบ่งสัดส่วนชัดเจนเบาะเป็นแบบ 60-40 นะคะ พาชมภายในกันค่ะ คันนี้นะคะ กระจกได้ออโต้4บาน Welcome Seat Memory Seat มีให้หมดแล้วภายในกดมาเป็นโทนดำนะคะ เบาะหนังนะคะ คู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้า Engine Start อยู่ด้านขวา ข้างในตกแต่งเป็นแบบพิมพ์ลายนะคะ ของ CRV พิมพ์ลายไม้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะพี่ๆ นี่ค่ะ เลขไมล์61,000 ไมล์แท้ 100%นะคะ หน้าจอกล้องทุกอย่างให้มาครบหมดแล้วนะคะ ในรุ่นนี้ ภายในกว้างมากนะคะ มีแอร์หลังให้นะคะ ผู้โดยสารด้านหลังไม่ร้อนนะคะ มาพร้อมกับ USB ชาร์จ 2 จุดค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับสลูปไฟฟ้าด้วยค่ะพี่ๆ คันนี้นะคะซื้อสดไม่บวก VAT แล้วก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ใครสนใจจิ้มลิงก์และโปรไฟล์ทักหาเอวานะคะ เพราะว่าเอวา อยากขายรถค่ะ